สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารื้อนะคะกระถางที่เราบอกว่าจะรื้อนี่แหละนะคะ อ่าเขายุบ ใบนะคะ พักหัวทิ้งใบนะคะ <laughs> เขาเรียกอะไรเขายุบใบนะคะแล้วก็เอาหัวเข้าฝังไว้นะคะเราจะมาดูว่า เป็นยังไงนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เราก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะ ก็สงสัยเหมือนกันว่าเออเขาจะเป็นลักษณะไหนนะคะ เดี๋ยวเทเลยนะคะ เดี๋ยวเอาน้ำฉีด ก็จะออกมาอย่างนี้เลยนะคะ ออกเป็นต้นอย่างนี้เลย อืม สอง เออเน่าด้วยตัวนี้นะคะ สอง สาม โอ้โหสาม สี่ เขาจะหลุดออกไปเลยนะคะเออ สี่ เดี๋ยวเอาน้ำล้าง อันนี้ก็หัวเขานะคะหลุดเน่าด้วยนะคะ เน่าแล้วก็หลุดเนาะ อันนี้อันนี้ก็คือของเงากวนอูก็จะแบบติดอย่างนี้นะคะ เออ ก็มีหลุดบ้างเนาะ แต่ตัวกวนอิมนี่หลุดแยกออกมาเลย มันเน่า อันนี้คือเงากวนอูไม่ใช่อันนี้คือกวนอิม นะคะ ได้สี่ต้นนะตัวนี้นะคะเดี๋ยวต้องเอาใช้มีดคัตเตอร์แทะออก ทิ่มออก ตัดเลย ง่ายดี ก็จะตัดออกอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ปูนทา ชื่อ ชื่อนะคะ อันนี้ ก็ตัดเลย ใช้ปูนทา ก็เหลือหัว หัวเขา เนี่ย ลอก สลัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ได้เงาสามต้นแล้วก็กวนอิมสามต้นนะคะ เป็นไม้แยกหน่อนะ แล้วก็มีนะคะ เศษของเงานะคะ เราตัดนะ เดี๋ยวก็จะเหน็บไว้ในกระถางของเขานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ฝนตก ฝนตกหนักมาก โอ้ย ลมเมื่อสวัสดีจ้า